โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราก็มันอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า ฮีโร่ ออฟ นิวเวิท หรือว่าเกม HoN กันอย่างเช่นเคยนะครับผมซึ่ง วันนี้ ผมก็จะมาเล่นฮีโร่ที่มีชื่อว่า Defiler หรือว่าผีนั่นเองครับผมซึ่ง <laughs> ก็เตือนไว้แล้วนะครับว่าจะมีอะไรน่ากลัวน่ากลัวตกใจอย่างนี้ก็บอกมาแล้วนะอย่าหาว่าผมไม่เตือนนะอย่าด่าอย่าว่าผมนะก็วันนี้ผมก็มาเล่นฮีโร่ Defiler หรือว่าผีในที่มีการปรับใหม่ล่าสุดที่เขาปรับล่าสุดนะไม่ใช่แบบ quest ไม่ใช่แบบ patch ล่าสุดนะคือ เขาจะ เพิ่ม คาถาฟ้าขึ้นมาคือเราสามารถออกคาถาฟ้าเพื่อเพิ่มความสามารถของ skill ulti ได้อีกหนึ่งระดับนะครับผมจะเป็นไงเดี๋ยวก็เรามาติดตามมาดูแล้วกันว่าผมจะสามารถออกคาถาฟ้าได้หรือเปล่าเนาะ อ่ะฮะ ก็สำหรับวันนี้ผมมาในร่างอวตารลาโยโรนานั่นเองครับผมครั้งนี้คงอ่านไม่ผิดแล้วเนาะ ก็มี คนมาทักท้วงครับผมจากคลิปที่แล้วผมอ่านว่าลาเลโลนาหรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดผมว่ามาจากเว็บเด็กดีอ่ะผมก็ไม่รู้ว่าข้อมูลมันถูกหรือผิดผมก็ ขออภัยมาณที่แห่งนี้ด้วยนะครับได้เป็น ลาโยโรนาหรือมั้งที่ถูกต้องจริงๆครับผมก็มาดูกันดีกว่า มันก็เหมือนเดิมอ่ะมันก็มีการปรับแค่เพิ่มคาถาฟ้ามาให้ก็คือเวลาออกคาถาฟ้ามา เราสามารถกด ulti เพื่อเลือกเป้าหมายได้แล้วแต่ว่ามันจะมี cooldown ทั้งหมด6วิมั้งถ้าผมจำไม่ผิด ในการเลือกเป้าหมายจู่โจมในครั้งหนึ่งไม่ต้องแบบเมื่อก่อนมันต้องไปกดตีไงไม่ใช่เมื่อก่อนหรอกตอนก่อนมีคาถาฟ้า มันคือการให้เราไปกดตีเฉยๆมันถึงจะผีมันถึงจะตีชิบหายผีมันถึงจะตีตามเรา แต่ตอนนี้คือถ้าสมมติออกคาถาฟ้ามาเงี้ย เราสามารถเลือกเป้าหมายได้แล้วว่าเราอยากให้มันตีใครโดยที่เราไม่ต้องไปกดตีเขาเลยก็มาลองดูกันแล้วกันครับผม ประมาณนี้แล้วก็สามารถเลือกเป้าหมายเพื่อเพิ่มเลือดให้ด้วยได้มั้งผมไม่รู้ว่าเพิ่มให้ตัวเองได้หรือเปล่าแต่มันเขียนว่าเพิ่มร่วมเพื่อนร่วมทีมอ่ะ จาก damage ที่เราทำได้น่าจะสิ้นสุด skill ไปเลยหรือเปล่าเพราะว่าเมื่อก่อนมัน ไม่ใช่เมื่อก่อนสิถ้าเราไม่ออกคาถาฟ้ามันจะเป็นการที่เพิ่มเลือดให้เราคนเดียวนะจากความเสียหายที่ทำได้คือ damage ยังไงมันก็เกินเลือด max HP ของเราอยู่แล้วอ่ะ อุ้ยไม่น่าโดน skill หนึ่งหรอมั้ง เจอด็อกเตอร์ผมก็กินนิ่มๆสิครับ ผมจะต้องกลัวเหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าไปช่วง late game ขึ้นไปผมจะลำบากได้ แต่ถ้าช่วงต้นเกมนี่ด็อกเตอร์พุ่งมามันโดนใบผมก่อนอยู่ละ โอเค แต่ไม่รู้ว่าผมจะออกคาถาฟ้าได้หรือเปล่าเอ้ยตายไหมไม่ตาย แต่ทำให้เขาต้องซื้อยาแดงได้ผมว่า เฮ้ยถ้ายังแหลมมือนี้ตายเนี่ย แต่ผมไม่รีบดีกว่า ค่อยๆเล่นไปไม่ต้อง ไปเร่งจังหวะเกมเท่าไหร่เดี๋ยวจะเฟลเองถ้ามีคนออกมา gank Behemoth Blacksmith อะไรพวกเนี้ย โอเคผมได้ขวดมาละชิ้นต่อไปผมจะไม่ขึ้นรองเท้านะผมจะขึ้นเป็นรีมานาแล้วสงสัยว่าทำไมคลิปนี้ผมถึงไม่ค่อยบอกว่าประวัติอวตารเลยเพราะผมเคยทำประวัติไปรอบนึงแล้วอวตารตัวเนี้ยก็ลองย้อนกลับไปดูได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยดู <laughs> ตามนั้นเลย โอ้ยได้ขวดไม่ใช่ฮะขวดยาแดงนี่หว่า ผมรอเวลรอเวล5ก่อนแล้วกันค่อยใช้ skill ยิงมัน ชื่อ ยิงเลยแล้วกันไม่ต้องรอละ อ้าวแล้วมีการโหวต pause เกิดขึ้นไม่รู้ว่าใครหลุดหรือเปล่าแต่ผมดู map ได้จังหวะที่พอนี้ผมจะมีสมาธิดู map เพิ่มมากขึ้น <laughs> ก็จะมี Blacksmith กับแคลงอยู่เลนล่าง แน่นอนเลนบนนั่นจะเป็นเบเฮมอสกับซาฟูริสแต่มันหายหมด มีโอกาสสูงอย่างมากที่เบเฮมอสจะเดินมา gank เลนผม แต่หลอดซาฟูริสนี่ไม่น่าจะมาหรอกมั้งแล้วข้อเสียของผมคือผมจะไม่เล่นออกรองเท้าก่อนนะ เพราะถ้าออกรองเท้ามาเราจะเสีย500ไปฟรีๆในการออกรีมานาก่อนทำให้ดันได้ไม่ต่อเนื่องพอเวล6ปุ๊บผมจะได้รีมานาแล้วก็สามารถเปิด ulti เอาป้อมได้เลยไงแล้วมานามันจะพอ อ่ะฮะ แต่ก็ต้องดูกันก่อนว่าผมจะตายหรือผมจะได้ฆ่าหรือเปล่าถ้าผมได้ฆ่ามารีมานามันก็ได้เร็วขึ้นนั่นเอง แต่ผมก็ไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่นะว่าการออกคาถาฟ้ามันจะคุ้มหรือไม่คุ้มเพราะว่าผมเคยออกมาครั้งหนึ่งแต่ตอนนั้นมันแป๊บเดียวจบไง มันก็เลยดูไม่ได้แต่ต้องลองมาดูเกมนี้ละกันนะครับผมจะได้วิเคราะห์มาได้ว่ามันคุ้มหรือไม่คุ้ม แล้วเหมือนจะเป็น rune เลนบนและเบฮิมอนหายด้วยมีคนบอกแล้วแต่ผมก็รู้อยู่ก่อนแล้ว และ rune หายไปเรียบร้อยถ้าเป็น wind walk ผมมีโอกาสตายได้นะเนี่ย แล้วมีโอกาสสูงมากที่มันจะมาเลนกลาง เลนกลางเลนกลางนั่นเอง โอ้รับอ๋อไม่ใช่ฮะผมคิดว่ามันไปเลนล่างแต่จริงๆมันตาย ที่เลนตัวเองนั่นแหละอ๋อแล้วเวฮมอสอยู่เลนบนแล้วผมเห็นสีเหลืองแวบๆ แล้วตอนนี้ patch ใหม่ที่ปรับก็เอื้อต่อพวกดันป้อมมากเพราะว่าเมื่อก่อนเนี้ยถ้าเราตีป้อมอยู่ใช่ป่ะแล้ว creep ยังอยู่นี้แต่ creep ไม่ตีป้อมเราตีป้อมคนเดียวป้อมจะหันมาเล่นเราก่อน อ่ะฮะตอนที่มันยิงใครตายนะแต่ตอนนี้ปรับเป็นแบบถ้ามี creep ตรงนี้ยังไงมันก็ยิง creep ก่อนเสมอมันจะไม่ยิงป้อมอีกต่อไปแล้วไม่ใช่ยิงป้อม <laughs> มันจะไม่ยิงผมอีกต่อไปแล้ว โอเคผมเวล6แล้วผมจันตีเลยดีไหม แต่มานาผมเฮ้ยถ้าโดนแบบฝันไม่เถอะโอ้ย ยิงผิดตัวแต่ ulti แล้วก็แล้วกัน โอ้แล้วทำไมมันตีผมวะผมไปตี creep บอกวะหรือว่าผมเดินรีบเดินเข้าไปก่อนตะกี้ เนี่ยเห็นปะ แต่กดกันป้อมแต่กดกันป้อมไม่ค่อยสวยเลยอีกทีนึง เพราะผมไม่ได้อยู่ในระยะนั้นแล้วนะแล้วผมก็ต้องมานั่งระวังไอ้นั่นด้วยเบเฮมอสด้วยมันจะมาหรือเปล่า แต่มีเวลาอีก10 วิก่อนที่ผีจะหมดน่าจะได้ป้อมแล้วเขาไม่มีการป้อมแล้วด้วย แต่ด็อกเตอร์ก็ไม่สามารถทำอะไรได้มากหรอกผมว่า อย่างมากก็ได้แค่ดิสหนีอีกทีหนึ่งแล้วก็รอจังหวะ deny ป้ออ้าวตายไปแล้ว <laughs> แล้วจะรอ deny ป้อมผมก็เสี่ยงไปนั่นแหละ โอเค อันนี้ผมก็ได้เป็น ริมานาแล้วก็ warp 1 EA โอเคแล้วก็ได้ rune บนด้วย แต่จะไป gank บนเลยนะผมว่าไม่น่ารอดหรอกมั้งมีกระโดดหรือเปล่าแต่เหมือนออร่าไม่น่ามีแล้วน่าจะตายเองหรือเปล่าอย่างนี้ แต่ทีมเราก็มีฮีโร่ดันนะเพราะว่าผมนัดกันมา อ้าวค้าง เดนลิฟกับ พอทูเลอร์ก็ดันโหดมาก ถ้าเราจบต้นเกมได้จะดีมากแต่2ตัวที่เลือกมา โดยคนที่ไม่ได้นัดแนะมาก่อนเขาเลือกเป็นทารอตกับวาคารี่มาซึ่งมันไม่ค่อยเอื้ออำนวยต่อการดันป้อมเท่าไหร่นัก ถ้าด็อกเตอร์ไปบนแล้วยังไงแล้วผมก็บอกมันโทษผมไม่ได้นะด็อกเตอร์มันตายไปผมจะรู้ได้ไงว่ามันหายไปไหน เคไปด้านล่างดีฝ่า เนี่ยขึ้นเครื่องหมายแล้วทำไมไม่หายไม่บอกวะ ผมต้องบอกว่าผมฆ่ามันได้อะ เอา เดี๋ยวต้องบอกไอ้ด็อกเตอร์ตายนะเว้ยรออ๋อจะจูบอยู่แล้วเพราะเหมือนว่าเพื่อนจะไม่เห็นมั้ง อ๋อปาไม่โดนเขาไม่ได้โทษผมเจ้าเฉียว โอเคผมมีรีมาไนเพื่อนด้วยนะเว้ย เปิด ulti ไปเลยไม่ต้องกลัว โหแล้วแต่ผมยังไม่ได้ออกนี่มาเลยว่ะ ไอ้ผมยังไม่ได้ออกไอ้ผมไม่ได้ไม่ใช่ไม่ออกผมยังไม่ได้ up skill มาเลยน่าตายหนึ่งตัวเรียบร้อย ผมไม่กล้าตีไงตะเกียบเพราะกลัวป้อมมันจะตีผมผมก็เลยตัดสินใจอ้าวถ้าตันโดนตายนั่นน่ะแต่ผมไม่มีรองเท้าไง แต่ป้อมแตกไปแล้วต้องรอเพื่อน stun ก่อนผมไม่กล้า skill หนึ่งอาชิบหายละโดนหรือเปล่าถ้าโดนตายแต่ไม่โดนเบเฮมอส ถ้า stun ได้มีตาย stun ได้มีตายแต่ก็ยังไม่ตายอยู่ดี ไม่เป็นไรโอ้โห อะไรอ่ะ ผีหมดแล้ววะ ใครมาล็อกเตอร์เหรอไม่ใช่เตี้ยมา ติดไฟเผาโอ้ตัดค่าได้โอ้โหตัด ถ้า skill ทันนะ แต่ตอนนี้เราน่าจะ โดนขนาบจากรอบข้างแล้วหรือเปล่าเพราะอีกฝ่ายมันน่าจะเรียกเพื่อนมาแล้วแต่ถ้าบวกตอนนี้เราจะเสียเปรียบได้เพราะว่า ผมยังไม่มีไอ้นี่เลย ulti เลย skill ผมยังไม่รีบใช้แล้วกัน skill หนึ่งใช้ได้2ทีต้องเก็บไว้ จังหวะสังคังเอ้ยไม่ใช่สำคัญ โอเคน่าจะตายแล้วน่าจะพุ่งออกไปไม่ได้แล้วแล้วเขาเลือกที่จะ skill หนึ่งแทนการพุ่งริมนายเพื่อนหนึ่งทียังไงโดน5วิโดน 3.7 วิยังไง skill ไปอีกหนึ่งทีโดนแข็งอยู่แต่แข็งก็ไม่ตายแต่แข็งถอยไปแล้ว โอเค ได้อยู่ ต่อไปผมจะขึ้นเป็นคาราฟ้าแล้วกันนะเพราะกลัวว่ามันจะจบเร็วไปแล้วจะไม่ได้ออก โอเค โอ้ผีผมก็ จะมาละแต่ผมไม่มี mana ไอ้ตัดน่าจะทันอยู่มั้งเพื่อนเรามีใครมีรี mana หรือเปล่านอกจากผมไม่มีเลย แต่อาจจะได้ก็ได้มั้งแต่เราต้องห้ามพลาดเด็ดขาดถ้าเราพลาดไปนี่ อาจจะยาวได้ หมายถึงพลาดแค่จังหวะเดียวก็อาจจะไปยาวได้ โอ้ชิบหายละเปิด ulti บวกเลยเอ้ยผมโดนว่ะตายปะเนี่ยไม่ตายหรอก แต่จังหวะสองยังไงจังหวะสองผีแล้วกัดเรื่อยๆแต่ผมโดน ulti แล้วผมมาไม่น่ารอดคนหนึ่งแล้วล่ะ เอ้ยถ้าโดนตีตายตายแล้วล่ะบ้าเอ้ย รองเท้ายังไม่มาส่งผมมีรองเท้าไง อันเนี้ยสวยละตายสี่ตายสาม อ๋อเอ้ยทำไมเพิ่งอัพตอนนี้วะ แต่ก็มีโอกาสตายเนี่ยถ้ามันสุ่ม skill โดน จะตายหรือเปล่ายังไง โอเค เหลืออะไรอีก5 วิในการเอาตัวรอดเดินเข้าแบบในป่า น่าเสียดายวะ ของผมยังไม่มาส่งเลยรองเท้าก็ยังไม่มีเลยแล้วข้างบนยังไงด็อกเตอร์กับทารอตทารอตตีสู้ได้แล้วด็อกเตอร์ mana หมดแต่ถ้าตีสู้ตอนนี้ก็แลจะไม่ไหวหรือเปล่ายังไงต่ออีกหนึ่งที บวกต่อ บวกไป ยังไง เอายังไงเอาด็อกเตอร์มีรองเท้าด้วยวะ โอเคจริงๆเราน่าจะถอยเราไม่น่าจะ ดันทุลังฝืนบวกต่ออย่างนั้นเลยเพราะว่าถ้าผม skill หนึ่งได้ทีหนึ่งมันน่าจะเพิ่ม damage ได้เยอะอยู่มั้งแต่ผมมีแค่ ulti ไงตะกี้ น่าเสียดาย แต่ป้อมนี้ก็น่าจะได้ไม่ยากหรอกมั้ง ด็อกเตอร์ wind walk หรือเปล่านี้ผมไม่ชัวร์นะ หรือว่า regen ไม่ใช่ ไม่รู้เลยวะไม่รู้วะ แต่เหมือนจะต้องเปิด ulti แล้วตอนแรกผมว่าจะไม่เปิด ulti เอาป้อมนี้สิ แต่ไม่น่าถึงตายหรอกมั้ง อุ้ยอ้าว <laughs> เอ้ยมอตันอะไรอ๋อตัวแข็งมาว่ะ เหมือนจะต้องแต่ข้างล่างบวกอยู่3 ตัวผมว่าเอาอยู่ว่ะ ผมมี ulti มีบ้าอยู่เนี่ย อาจจะฆ่าได้หรือเปล่ามันอีกเรื่องหนึ่งอ่ะด็อกเตอร์น่าจะออกไม่ได้มั้ง แต่แข็งน่าจะตายตัวนึงแล้วถ้ายืนดันทุลังอยู่แถวนี้ โอ้ย ulti แล้วว่ะ ทารอดเก็บหมดยังไงอีกหนึ่งที่เรียบร้อยคุ้ม บอกได้เลยว่าคุ้มมากข้างล่างก็เก็บได้ ผมโดนลุมอยู่1 ต่อ 3แต่ทารอดมันไม่มีเลือดเนี่ย มันเข้ามาบวกกับผมไม่ได้ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรเขามันก็ดีแล้วล่ะเขาเก็บได้2 ตัวผมก็ได้แค่ซินแล้วก็น่าจะได้ป้อมมาด้วย เผลอๆน่าจะได้ป้อมล่างมาด้วยซ้ำแต่มันมีเบเฮไงตัวที่ ทำร้าย การดันป้อมมากไอ้พวก unit control เยอะๆอย่างพวก deadlift เนี้ย โอเคผมไม่มี ulti ว่ะแต่ก็ไปบนก่อนแล้วกัน น่าจะได้ป้อมบนไป เราไปแยกกัน2ทางดันโอกาสสู้มันยากนะถ้าผมมี ulti แล้วเราอทางเดียวเงี้ยไงก็กินขาดอยู่แล้วมี deadlift มี ulti ผม แต่วาคารี่กับทารอตนี่ ไม่ค่อยจะมีประโยชน์เท่าไหร่ในการดันป้อม จะเป็นพวก ช่วง late game ซะมากกว่าที่ damage จะมา ฮาร์ลอดได้ยาแดงแล้วเว้ย
เข้าปะทะตรงนี้
เราต้องออแล้ว อ้อโดน stun อีกหนึ่งรอบ แต่เลือดผมก็1,376มันก็ไม่ถือว่าน้อยนะ ถือว่าโอเคเลยอ่ะ เหมือนเบเฮมอสจะไม่มี ulti ด้วยมั้งเพราะว่า ulti ผมมัน100 วิ ulti เบเฮมอสมัน120หรือ140วินะผมจำไม่ได้ ถ้า ulti ผมยังไม่มียังไงเบเฮมอสก็ไม่มี ulti หรอก ulti ผมมาก่อนอ้าวโดน5วิว่ะ โดน5วิอ้อโดน stun ปิดทางอีก แต่ไม่น่าจะฆ่าได้หรอกมั้ง อย่างมากก็ทำได้แค่ โอ้แต่ไอเนี่ยตายแน่นอนอยู่แล้วอ่ะมันโดนผีผมลุมอย่างเงี้ย เรียบร้อยหนึ่งตัวยังไงต่อโอ้ยผมก็จะตายโดนป้อมยิงชิบหายแล้วมีเวลาอีก14วิกดฮิวขึ้นมาผมก็เลือดไม่ขึ้นไม่เหลือขึ้นวะ ขึ้นดิ ผมไม่ได้โดนตินี่หว่า ไงต่อจังหวะ2ไม่รู้ว่าแต่ได้คาถาฟ้ามาแล้วซื้อคาถาฟ้าก่อนไปเร็วโอ้โหโดนคลิปบัง เหมือนว่าจะไม่ทันมั้ง อีกฝ่ายตาย2แล้วเหลือ4ตัว แต่ผมไม่มีอันติอะดิ น่าเสียดาย ก็แค่เพิ่มความสามารถแหละไม่ได้เพิ่มระยะหรือว่าไม่ได้ลด cooldown ใดๆ อุ้ย บายแล้วหนึ่งทีด็อกเตอร์ออกไม่ได้เรียบร้อยครับผม โอ้ย จริงๆจากไอคอนก่อนก็ได้นะถ้าไม่ขึ้นเป็นคณะฟ้าเนี่ยนี่มีผีวนรอบตัวไว้เฮ้ยแต่มันผีคนละแบบกับผีอย่างนั้นนะ โอเคบายไปหนึ่งทีแบบไม่มีคนเดินเข้ามาบายไม่โดน โอเคได้เวลาก็ถอยเลยก็ได้มั้ง โอ้แล้วมาประชิดหน้าศูนย์หนึ่งวิไปเลยรีบไปให้ไวเลยตัวไข่ตัวหมันแล้ว ผมออกอะไรต่อดีแต่จริงๆถ้าผมไม่เลือกเป็นคาถาฟ้าก่อนเนี่ยผมจะออกเป็นไอคอนชิ้นแรกอะแต่ไม่เป็นไร คาถาฟ้าก่อนก็ได้ไม่มีปัญหา แล้วจะไปออกไอคอนดีหรือเปล่า เลือดผมก็พอมีแล้วจะไปออกรถเกาะเลยดีไหมเพื่อการดันป้อมเร็วๆหรือว่าจะออกเป็นของยืนอย่างหัวใจเลยดีเพราะว่ามันเก็บเงินง่ายอยู่แล้วอะผี โอเคผมออกเป็นรถเกาะแล้วกัน จะได้ดันป้อมได้ไวๆหน่อย ข้างหลังก็มีฮิวอยู่แล้วผมอาจจะไม่ตายก็ได้ผมไม่จำเป็นต้องพึ่งไอคอนหรอก เอาเป็นลบเกาะป้อมเลยดีกว่า แล้วก็เพิ่มเกาะให้เราด้วย จะได้ตายยากๆหน่อย น่าจะไม่รอดแล้วผมว่า เฮ้ยตัดมัน stun โดนสวย เบเฮมอสมันเก่งก็ตรงนี้แหละ stun ไกลมาก โอเคเปิดพีโอเค cooldown 3 วิตอนใช้งานเริ่มต้น กดไปเลยฟึบนี่เจ้าผีลุมตีอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็แป๊บเดียวก็แตกแล้ว cooldown 6 วิอย่างที่บอกไว้เลยก็ถือว่าดีนะถือว่าดีในกรณีที่เกมมันได้เปรียบเนี่ยผมก็โอ้โห5 วิแล้วก็ตายเลยดิ สวยงามมากโอ้ยแต่เบฮิเมบิงก็ว่าตายนะเนี่ยตายหมดได้เนี่ยผมก็จัดผีตีเรื่อยๆโอ้ยถือว่าดีนะใช้ได้ใช้ได้นะ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาอุ้ยชิบหาย ไม่ธรรมดาแล้วเร็วกว่าเดิมมากถ้าสมมติเกมได้เปรียบจริงๆเราไม่ต้องจำเป็นต้องออกของกันผมแนะนำให้ออกเป็นคาราฟ้ามาก่อนเลยก็ได้นะ ในกรณีที่เกมมันได้เปรียบจริงๆอ่ะแต่ด็อกเตอร์โดนใบไปแล้วยังไงต่อด็อกเตอร์ไม่น่ารอดหนึ่งตัวละ ยังไงตัวที่สองซื้อของก่อนปึ๊บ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  โหผมไม่น่ารอดแล้วว่ะอย่างเงี้ย อ้อตาย แต่ได้บาแลกแล้วยังไม่ได้บาแลกอีกชิบหาย ได้แค่บาแลกบนเดี๋ยวมาย้ำอีกรอบนึงผมว่าก็น่าจะโอเคขึ้นมั้ง หรือว่า เราจะปตีคองก่อนก็ได้นะเพื่อความชัวร์ ในเกมก็ได้เปรียบอยู่แล้วอะ วอร์ดตรงนี้ก็มีหนึ่งอันเดี๋ยวผมซื้อมาปักเพิ่มตรงนี้สักอันหนึ่งก็คุมได้หมดแล้ว
ระวัง
เฮ้ยย้ำเลยก็ได้มั้งย้ำเลยดีกว่า ย้ำเลยดีกว่าผมว่าย้ำเลยดีกว่า ย้ำเลยง่ายกว่า
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
ในเกมเราได้เปรียบแล้วป้อมเรานำของเรานำบาแลกบนก็เสียแล้วไงคลิปมันก็ดันมาเรื่อยๆแต่ผมว่าดีนะผมว่ามันดีมากในกรณีที่เกมได้เปรียบนะถ้าเกมเสียเปรียบอย่าไปออกมันเป็นชิ้นแรกเด็ดขาด ผมบอกเลยว่าอย่าออกเด็ดขาดแบบว่าออกมาเป็นชิ้นแรกในกรณีที่ของไม่ของช้าอะไรเงี้ยดันป้อมได้ไม่ต่อเนื่องมันจะออกมาได้เป็นพวกเนี้ยได้เป็นพวกไหนอ่ะ เนี่ยมันจะได้แค่เนี้ยหนึ่งอย่างสองอย่างทีเนี้ยกว่าจะได้เป็นคาราฟ้ามามันใช้เวลานานมากแล้วไปออกอย่างอื่นดีกว่าพวกของชูเงินเฮดอะไรเงี้ยจะมีประโยชน์กว่าใน เกมยาวๆนี่ครับผมเอ้ยมัน cooldown นี่หว่า น่าจะแตกแล้วล่ะอุ้ย อุ้ย แล้วผมเห็นสีน้ำเงินไปอยู่ข้างบนอ่ะเรียบร้อยตายแล้วหนึ่งตัว โอเคผมสั่งผีไปตี โอ้โหโดนว่ะโดนว่ะเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะ อู้มี double damage ด้วยว่ะเอาเรื่องเอาเรื่อง สั่งผีไปตีมันเลยทะลุชูเงินเทสนะครับ โอเคเรียบร้อย อาจจะได้ป้อมล่างแถมไปด้วยก็ได้นะตายสี่ด็อกเตอร์ไม่มี warp หรือเปล่าด็อกเตอร์มี warp แต่ด็อกเตอร์ไม่กลับมันแต่ผีผมหมดแล้วว่ะแล้วก็แทงได้อยู่หรอมั้ง โหแต่เบฮิมอสมันแรงมากแต่แรงไม่พอว่าไม่มีตัวซ้อนเบฮิมอสจังหวะสองด็อกเตอร์ warp ยังไม่ warp อ้าว15 นาทีจบแล้วก็ตามสไตล์ผีอะแล้วยิ่งได้คาถาฟ้ามันก็ยิ่งโหดเข้าไปอีกอะชิ้นต่อไปเอาเป็นของการหรือว่าของเลือดอย่างหัวใจไซโคนนูสโตนถ้ามีเคนในกรณีที่ฝ่ายมีเคนก็เอานูสโตนก็ดีนะก็ขอบคุณที่รับชมมากๆครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์มีอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันไปได้แล้วหรือว่ามีเทคนิคกับของดีๆก็สามารถมาบอกผมได้นะครับคอมเมนต์ข้างล่างเลยแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ถ้าชอบจริงๆก็กดไลค์ให้หน่อยนะครับขอบคุณครับอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับก็ bye จ้า bye จ้า bye bye คาราฟ้ากับผีก็แค่นี้แหละ นี่มีออร่าผีวนรอบๆตัวก็ bye จ้า bye จ้า bye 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 ครับ